นั่งภาวนา วันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำเดือนสาม ถือว่าเป็นเดือนมกราคม ถือว่าพวกเราก็อยู่ในปีใหม่ วันเวลาผ่านไป ผ่านไป เปลี่ยนแต่พศ แต่เราก็แก่ทุกวันทุกปี วันเวลาร่วงเลยไป ทุกขณะทุกขณะ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของพวกเรา จึงไม่ให้เราตั้งอยู่ในความประมาท ให้พวกเรารีบสั่งสมแต่คุณงามความดี สั่งสมบุญวาสนาบารมีของเราแต่ละบุคคล การที่พวกเรามาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ถือว่าพวกเรา มีบุญมีกุศล ที่พวกเราสั่งสมมาตั้งแต่อดีต จึงให้พวกเรามาเกิดเป็นมนุษย์สมบัติ อาการครบบริบูรณ์ มีสติปัญญา ที่จะขวนขวาย สร้างคุณงามความดี ให้แก่ตน พระพุทธเจ้าของพวกเราจึงตรัสว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งปวงในโลก เพราะว่า ทำไมมนุษย์จึงเป็นสัตว์ประเสริฐเพราะว่าการที่ไปเกิดเป็นเทวดา เทพบุตรเทพยดา อินทร์พรหม หรือเข้าสู่พระนิพพาน ก็ล้วนแต่ เคยเกิดเป็นมนุษย์ สั่งสมคุณงามความดี ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา สร้างบุญสร้างกุศล ไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์อยู่ ฉะนั้น การที่ไปเกิดในภพที่ดีคติที่งาม ล้วนแต่ไปจากมนุษย์ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ กว่าสัตว์ทั้งปวงในโลก มนุษย์เราอายุร้อยปี ก็ถือว่าไม่ยาวนาน วันเวลาล่วงเลยไป ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ เดี๋ยวก็ใกล้เข้ามาสงกรานต์ เข้าพรรษา ออกพรรษา ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปถึงขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสองก็ถือว่ากรานกฐิน ก็เวียนมาทุกปีทุกเดือน ก็ย้อนมาหาของเก่า เปลี่ยนแต่พศ แต่ร่างกายของพวกเรานั้นจะทรุดโทรมลงไปทุกขณะทุกขณะ ลมหายใจของพวกเราเข้าออกอยู่ทุกวันทุกขณะจิต เราก็ ตายไปทุกขณะจิตเหมือนกัน เพราะเราทุกคนมาอาศัยในสังขารที่ไม่เที่ยง แปรสภาพอยู่ทุกวันทุกเวลา อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยง ทุกอย่าง รอวันที่จะแตกสลายอยู่ทุกวันทุกเวลา ฉะนั้นมนุษย์เราจึงศึกษา โลกให้แจ่มแจ้ง เมื่อรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ใจของพวกเราก็ตั้งอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทา เครื่องดำเนินไปสู่ความบริสุทธิ์ของใจ ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาศีลสมาธิปัญญา เป็นเครื่องดำเนิน ให้พวกเราได้บรรลุธรรม ฉะนั้นการที่พวกเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้มาบวชในบวรพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าของพวกเราจึงตรัสว่า หย่อนเกินไป ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ เคร่งเกินไป ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ คนที่จะบรรลุธรรมหรือบารมีเต็มสุดรอบ ต้องมีความเฉลียวฉลาด ต้องปฏิบัติในมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ไม่หย่อนนักไม่ตึงนัก ทำใจให้เป็นกลางรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้ที่เดินตามมัชฌิมาปฏิปทา เครื่องดำเนินไปสู่อริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ท่านเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปด การที่จะเข้าสู่อริยมรรคนั้นก้าวเข้าสู่อริยบุคคล ถ้าภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ก้าวเข้าสู่ความฉลาดด้วยปัญญาตามมัชฌิมาปฏิปทา ก็จะได้บรรลุธรรม การที่บรรลุธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีแต่ภิกษุสมณเณร อุบาสกอุบาสิกาก็สามารถบรรลุธรรมได้เหมือนกัน ภิกษุ สมณเณรอายุเจ็ดขวบก็สามารถบรรลุพระอรหัตผลได้ อุบาสกอุบาสิกาก็บรรลุโสดาปัตติผล หรือ อรหัตผลได้ เพราะว่าบารมีของพวกเราสั่งสมมาไม่เหมือนกัน บางคนก็สั่งสมมาอดีตที่ยาวไกล เมื่อถึงชาติปัจจุบันนั้นก็ได้บรรลุธรรมเหมือนกัน รู้ธรรมของพระพุทธเจ้าทุกคน ฉะนั้น เราควรที่จะบากบั่นสร้างสั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ ปฏิบัติตาม ข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าของพวกเราชี้แนะแนวทาง อุบาสกอุบาสิกาก็มีศีลห้าศีลแปดประจำใจ ภิกษุก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดประจำใจ สมณเณรก็มีศีลสิบประจำใจ ข้อที่พระพุทธเจ้าพาดำเนินนั้น ก็จะพาก้าวเข้าสู่มรรคผลนิพพานเหมือนกัน จะช้าจะเร็วแล้วแต่บารมีใครจะเต็มสุดรอบ สมัยพระพุทธเจ้าของพวกเรา พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรายกย่องภิกษุรูปหนึ่ง ที่สำเร็จพระอรหันต์เมื่อเป็นอุบาสก ก็คือ พระพาหิยะทารุจริยะ เป็น ผู้ตรัสรู้เร็วกว่าภิกษุทั้งหลายสมัยพระพุทธเจ้าของพวกเรา เป็นผู้มีขิปปาภิญญา ตรัสรู้เร็ว แม้ฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าแม้นิดเดียว ก็สำเร็จพระอรหันต์ พระพาหิยะทารุจริยะนั้น สร้างสั่งสมบุญวาสนาบารมีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าประทุมุตระ พระพุทธเจ้าประทุมุตระนั้น เมื่อท่านตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วประกาศสัจธรรม พาหิยะนั้นได้มาเกิดเป็นพราหมณ์ เมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกแล้ว จึงเข้าไปกราบฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าประทุมุตตระ เมื่อแสดงพระธรรมเทศนาจบ พระพุทธเจ้าประทุมุตตระนั้น จึงยกย่องภิกษุรูปหนึ่ง ในเอตทัคคะผู้ตรัสรู้เร็ว พาหิยะทารุจริยะนั้น จึงปรารถนาฐานันดรนั้นว่า จึงนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมภิกษุสงฆ์หนึ่งพันรูป เสวยภัตตาหารในบ้านของพาหิยะ เมื่อฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วเขาตั้งความปรารถนาเข้ากราบพระบาทพระพุทธเจ้าตั้งความปรารถนาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้านี้ขอตั้งความปรารถนาว่า ในอนาคตกาลขอให้ข้าพระองค์นั้น ได้เป็นภิกษุผู้ขิปปาภิญญาตรัสรู้เร็ว พระพุทธเจ้าประทุมุตตระนั้น เล็งด้วยอนาคตังสญาณรู้อนาคตแล้วจึงตรัสว่า พราหมณ์ อีกแสนกับจะมีพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ เธอจะอุบัติเป็นธรรมทายาทจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ เธอจะได้เป็นผู้บรรลุธรรม ด้วยฟังธรรมเพียงครั้งเดียว เมื่อพาหิยะนั้นทำบุญตลอดชีวิต เมื่อสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะนั้น เขามีความเพียรอย่างแรงกล้า สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะนั้น อายุพระศาสนานั้นเสื่อมลง การประพฤติของภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาก็มีความหย่อนยานถ่ายเดียว เขาจึงชวนภิกษุอีกเจ็ดรูป เข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าประทุมุตตระนั้น จึงตั้งความปรารถนา เมื่อกราบพระมหาเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้ว จึงชวนกันว่า เราทั้งเจ็ดคนนั้น จะเข้าไปสู่ภูเขาใหญ่ ถ้าใครเสียดายอาลัยในชีวิตก็จงกลับไป ภิกษุเจ็ดรูปนั้นจึงพาขึ้นไปภูเขาใหญ่ เอาไม้พิงขึ้นไป เมื่อขึ้นไปสู่ยอดเขาแล้วจึงพากัน ปฏิบัติสมณธรรม ตกลงกันว่า ถ้าไม่ได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว เราจะไม่ยอมลงมาจากภูเขาใหญ่ เมื่อตกลงกันแล้ว จึงเริ่มปฏิบัติสมณธรรม เมื่อราตรีแรกนั้น ผู้เป็นสังฆเถระนั้น ก็สำเร็จพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณสี่ หกรูปนั้นเมื่อตื่นเช้ามา พระอรหันต์นั้นก็ไปบิณฑบาตในกุรุทวีปมาให้เพื่อนภิกษุหกรูปนั้นฉัน แต่ภิกษุหกรูปนั้นไม่ยอมฉันให้ความเห็นว่า เราจะบรรลุธรรมแล้วจะไปบิณฑบาตมาฉันเอง เมื่อร่วงราตรีไปสองราตรีนั้น สังฆเถระที่รองลงมาก็สำเร็จพระอนาคามี ก็ไปบิณฑบาตมาเลี้ยงภิกษุห้ารูปนั้น แต่ห้ารูปนั้นไม่ยอมฉัน เมื่อทำอย่างไรก็ไม่บรรลุพระอรหันต์ เพราะอบรมบารมียังไม่แก่กล้า เมื่อยาวนานหลายวัน ภิกษุห้ารูปนั้นก็มีความเพียร เมื่ออดอาหารหลายวันนั้น ก็สิ้นชีวิตลง เมื่อพระอนาคามีพระสังฆเถระนั้น ปรินิพพาน รองลงมาที่สำเร็จพระอนาคามีนั้นก็ไปเกิดในพรหม ชั้นสุทธาวาส ภิกษุห้ารูปนั้น เมื่อทำลายขันธ์แล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ เมื่อสมัยพระพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะอุบัติตรัสรู้ขึ้นมา ภิกษุห้ารูปนั้น จึงมาเกิดในเมืองต่างๆกัน ภิกษุรูปหนึ่งได้มาเกิดเป็นพระราชาชื่อ ปุกกุสะ ในเมืองตกศิลาในแคว้นคันธาระ รูปต่อมาได้มาเกิดเป็น พระกุมารกัสสปะ อีกรูปหนึ่งนั้นได้มาเกิดเป็นพระพาหิยะทารุจริยะ และรูปหนึ่งนั้นได้มาเกิดเป็นพระทัพพมัลลบุตร รูปสุดท้ายนั้นได้มาเกิดเป็นพระสัพพิยะ เพราะปุพเพ สันนิวาสที่เคยอยู่ร่วมกันมา ส่วนพาหิยะทารุจริยะนั้น ได้มาเกิดเป็นชาวประมง เมื่อถึงเวลาวันหนึ่ง ท่านพาเพื่อนทั้งหลายนั้นออกไปค้าขาย เมื่อถึงกลางมหาสมุทรแล้ว เรือได้อับปางลง เพื่อนห้าร้อยคนนั้นก็ถูกปลาร้ายกัดกินเสียชีวิตหมด เหลือแต่พาหิยะทารุจริยะนั้น ได้ไม้แผ่นหนึ่ง แล้วเขาก็แหวกว่ายไป ไปสู่แม่น้ำสุปารกะ เมื่อเขาไม่มีเสื้อผ้าใส่ เขาจึงเข้าไปอยู่ใน ที่ร้างแห่งหนึ่ง ของเทวสถาน เขาจึงได้ใบไม้ผ้าเก่าๆนั้น ได้กระเบื้องเก่าๆนั้นเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร ชาวบ้านทั้งหลายได้เห็นแล้วมีความศรัทธาว่า ภิกษุรูปนี้ มีความสันโดษไม่ใส่จีวร ปฏิบัติตามมีตามได้ก็เกิดความศรัทธาให้แก่ปวงชนทั้งหลาย นำผ้าอาหารมาถวายเป็นจำนวนมาก พาหิยะนั้นจึงคิดว่า เราต้องเป็นพระอรหันต์แน่นอน เพราะว่า คนทั้งหลายนั้นศรัทธาเราเป็นจำนวนมาก เราจะไม่ยอมใส่จีวรที่ใหม่ เราจะปฏิบัติเรื่องนี้ไปเพราะลาภสักการะนั้นจะเกิดขึ้นแก่เรา ถ้าเรานุ่งผ้าใหม่คนก็จะเสื่อมศรัทธาเรา พาหิยะนั้นปฏิบัติอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน เมื่อพรหมเคยเป็นเพื่อนสหายที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันนั้น มองเห็นด้วยอนาคตว่า เราได้เกิดเป็นมหาพรหมในชั้นสุทธาวาสนี้เราทำบุญอะไร จึงรู้อาการที่สั่งสมบุญวาสนาบารมี จึงคิดถึงเพื่อนสี่คน จึงมองเห็นพาหิยะนั้นปฏิบัติหลอกลวงชาวบ้านอยู่ ท้าวมหาพรหมจึงคิดว่า สหายเรานี้ ปฏิบัติหลอกลวงชาวบ้านอยู่ เมื่อก่อนเขาเคยเป็นภิกษุไม่ยอมฉันแม้ภัตตาหารที่ได้มาด้วยความชอบธรรม แต่บัดนี้เขาทำไมปฏิบัติเรื่องนี้ มหาพรหมนั้น จึงอันตรธานจากชั้นสุทธาวาสนั้น มายืนในอากาศ เมื่อพาหิยะทารุจริยะนั้นได้มองเห็นมหาพรหมแล้วมีความอัศจรรย์เป็นอย่างมาก จึงถามว่าท่านเป็นใคร เราคือมหาพรหมเมื่อก่อนเราเคยเป็นภิกษุ ที่เจริญสมณธรรมด้วยกัน แต่บัดนี้ ทำไมเธอจึงมาปฏิบัติเรื่องนี้พาหิยะ การดำเนินของเธอนั้นไม่ใช่ไปทางพระอรหันต์ แม้ปฏิปทาที่จะดำเนินก็ไม่ถูกทางที่จะเป็นพระอรหันต์ ตอนนี้ พระพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นนาถะของโลก ผู้จะแสดงธรรมให้ถึงมรรคผลนิพพานด้วยมัชฌิมาปฏิปทาอุบัติขึ้นแล้วตอนนี้ พระองค์อยู่ในพระนครสาวัตถีอยู่ในเชตวนาราม เธอจงไปหาท่าน แล้วฝากตัวเป็นศิษย์ท่านเธอจะได้บรรลุธรรม เมื่อพาหิยะได้ฟังเช่นนั้นแล้วมีความละอายเป็นอย่างมาก มหาพรหมจึงอุบัติกลับ ชั้นสุทธาวาส เมื่อพาหิยะทารุจริยะนั้นได้ฟังว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้ว เกิดความปีติซ่านด้วยศรัทธาอันแรงกล้า เดินจากท่าน้ำสุปารกะนั้นเข้าสู่เชตวนาราม เดินหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ ไม่นาน เขาก็บากบั่นที่จะเดินเข้าสู่เชตวนาราม เขาจึงไปถามภิกษุว่า ตอนนี้พระพุทธเจ้าอยู่ที่ใด ภิกษุทั้งหลายจึงพูดว่า ตอนนี้พระศาสดานั้นเข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี พาหิยะนั้นจึงติดตามพระพุทธเจ้า ไปเจอพระบรมศาสดาที่กลางพระนคร เขาจึงเข้าไปกราบพระบาทพระพุทธเจ้าพูดว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระองค์ชื่อพาหิยะ เดินทางมาจากสุปารกะพาหิยรัฐนั้น ขอให้พระองค์จงแสดงธรรมแก่ข้าพระพุทธเจ้าได้เถิดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าดูก่อนพาหิยะ ตอนนี้ ไม่ใช่เวลาที่ตถาคตจะแสดงธรรม แม้ครั้งที่สองนั้นพาหิยะก็พูดคำเดิม พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ยังไม่ใช่เวลาที่ตถาคตจะแสดงธรรม แม้ครั้งที่สามนั้น พระพุทธเจ้าเล็งพยานดูว่า บารมีของพาหิยะนั้นสุดรอบแล้ว เมื่อฟังพระธรรมเทศนาจบเขาก็จะได้บรรลุพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าจึงแสดงพระธรรมเทศนาว่า ดูก่อนพาหิยะ เธอจงสำรวมอายตนะทั้งหลาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะนี้ เมื่อเห็นสักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน เมื่อดมกลิ่นสักแต่ว่าได้ดมกลิ่น เมื่อลิ้มรสก็สักแต่ว่าลิ้มรส เธอจงทำใจให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ทำใจให้เป็นกลาง รู้โลกรู้ธรรม วางตัววางใจไปสู่อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง เมื่อพระพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนา พาหิยะทารุจริยะนั้น ก็สำเร็จพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณสี่ เมื่อพาหิยะทารุจริยะนั้นสำเร็จพระอรหันต์แล้ว พระพุทธเจ้าของพวกเรานั้นก็พุทธดำเนินบิณฑบาตต่อไป เมื่อพระศาสดาย้อนกลับมาจะกลับเข้าสู่เชตวนาราม พาหิยะนั้น ก็จะขอบวชบรรพชาเป็นภิกษุ เมื่อเดินไปหาบริขารนั้น มีโคตัวหนึ่งนั้น เข้ามาขวิดพาหิยะทารุจริยะนั้นเข้าสู่ความตาย เมื่อพระบรมศาสดาเดินผ่านมา เห็นพาหิยะทารุจริยะนั้นนอนจมกองเลือดอยู่ มีภิกษุสงฆ์ห้อมล้อมอยู่ ภิกษุสงฆ์กราบทูลพระบรมศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พาหิยะนั้น ที่พระบรมศาสดานั้นแสดงพระธรรมเทศนาตอนนี้เขาถึงกาลละแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น พาหิยะบุตรของเรานั้นสำเร็จพระอรหันต์แล้วเธอไม่มีกิเลสเครื่องฟูใจ เธอทั้งหลาย จงนำศพเขานั้นไปเผาในเชิงตะกอน แล้วเก็บอัฐิธาตุไว้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วภิกษุทั้งหลายจึงถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คติของพาหิยะนั้นเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายตอนนี้ พาหิยะบุตรของเรานั้นปรินิพพานแล้ว ภิกษุจึงถามต่อไปว่า แล้วกรรมอะไรที่ทำให้พาหิยะนั้น ทำการละในครั้งนี้พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมในอดีตที่ผ่านมา ที่บุคคลใดสั่งสมมาแล้ว เมื่อกรรมนั้นมาสุดรอบนั้นเขาต้องรับชะตากรรมและใช้ผลกรรมเก่านั้นครั้งหนึ่ง ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน้น พาหิยะทารุจริยะนั้น เคยเกิดในพระนครพาราณสี ได้มาเกิดเป็นบุตรเศรษฐี เขามีเพื่อนอยู่ห้าคน เขาจึงจ้างโสภีนีนั้นมาอภิรมย์ แล้วให้เงินทองเป็นจำนวนมาก เมื่อโสภีนีนั้นจะกลับไป เขาจึงฆ่าโสภีนีนั้นเพื่อเอาทรัพย์กลับคืนมา โสภีนีคนนี้ ก็มีความพยาบาทอย่างแรงกล้าตามล้างผลาญพาหิยะมาเป็นเวลานาน เมื่อตอนนี้เขาจึงเกิดเป็นยักขินี เขาจึงมาสิงอยู่ในแม่โคนั้น จึงมาขวิดพาหิยะทารุจริยะนั้นถึงแก่ความตาย ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายนั้น อย่าทำกรรมชั่วเลย กรรมชั่วนั้นจะแผดเผาในภายหลังไม่ช้าก็เร็ว เธอทั้งหลาย จงสร้างแต่กุศลจิตสร้างแต่คุณงามความดีกรรมดีให้สร้างสั่งสมไว้ บุคคลใดทำกรรมชั่วนั้นชื่อว่าผู้นั้นเป็นผู้ตาย ผู้ใดสร้างสั่งสมคุณงามความดีผู้นั้นชื่อว่าไม่ตาย บุคคลใดที่ทำชั่วแล้ว ถึงเป็นมนุษย์ หรือตายไปแล้วในปรโลกก็ไปแผดเผาในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ไป บุคคลใดสร้างแต่คุณงามความดีเมื่อร่างกายแตกดับไป ก็ก้าวเข้าสู่สวรรค์พรหมโลกนิพพานฉะนั้น เธอทั้งหลาย จงละกรรมชั่วนั้นให้บำเพ็ญแต่กรรมดีกุศลจิตนั้นให้เป็นจำนวนมาก เมื่อพระบรมศาสดาแสดงบุพกรรมของพาหิยทารุจริยะนั้น ในค่ำกลางภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาอริยสาวกของเรา พาหิยทารุจริยะนั้นเลิศกว่าภิกษุสงฆ์ทั้งหลายในกขิปปาภิญญาผู้ตรัสรู้เร็ว ฉะนั้น การที่พวกเรามาฟังพระธรรมเทศนาไม่ว่า การบรรลุเป็นพระอรหันต์นั้นไม่ใช่จะมีแต่ภิกษุสมณเณร แม้อุบาสกอุบาสิกาในสมัยพระพุทธเจ้าของพวกเรา ก็ได้บรรลุธรรมมากเหมือนกัน ฉะนั้น เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เราควรสร้างแต่คุณงามความดีอย่าตั้งอยู่ในความประมาท สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีมีการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ตักตวงบุญกุศลให้มากๆการแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอให้ผู้ฟังมาฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญในธรรมของพระศาสดาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้